สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ กับ ตอนเช้านะครับ บรรยากาศผมก็ <coughs> อยู่โรงดินปูแล้วครับวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดมาคุยกับ เอฟ ซี นะครับ เล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังคือเก่านะครับ เหมือนเดิมพี่น้อง นะครับ ตามสไตล์ช่องผมหนุ่มนอนนานะครับ ก็จะมาพูดคุยนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ เราได้นายกคนใหม่แล้วนะครับ ก็จะมี รัฐบาลใหม่ นะครับ มีครม.ใหม่นะครับ แต่พี่น้องผมเห็นข่าวนะครับว่า โครงการคนละครึ่งจะคืนชีพ ส่วนตัวผมนี่โอ้โหดีใจนะครับ ในในส่วนตัวผมนี่คือ ผมเป็นพ่อค้านะครับ ผมดีใจนะครับที่ จะมีโครงการอย่างนี้เข้ามานะครับ เพราะว่ายังไงพี่น้อง นี่มันจะไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วครับ สิ้นปีแล้ว ปีหกแปดนะครับ เศรษฐกิจบ้านเรานี่คือ คือมัน มันหนักมากพี่น้อง เอาง่ายๆว่า ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยพบเคยเจอนะครับ บางคนนี่เคยค้าขายมาอายุแปดสิบเก้าสิบปีนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่เคยเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันแย่ขนาดนี้นะครับ ประชาชนอย่างพวกเรานี่ก็คือหวังนะพี่น้องว่า น่าจะมีโครงการดีๆจากทางรัฐบาลนะครับ มาช่วยกระตุ้นนะครับ มันจะเป็นระยะสั้น ก็ยังดีพี่น้องนะครับ ระยะสั้นก็ยังดีนะครับ ก็เหมือนคนเจ็บป่วยมานะครับ อาจจะยังรักษาไม่ถูกโรค ตอนนี้ขอยาแก้ปวดก่อนแล้วกันนะ ขอยาแก้ปวดพอได้หายใจก่อนนะครับ คือโครงการคนละครึ่งนี่นะครับ มันจะเป็นโครงการตั้งแต่ยุคลุงนะพี่น้อง รัฐบาลลุงคิดไว้ มันเป็นโครงการที่ดีนะครับ คือ ของสมมุติว่าของอ่าร้อยหนึ่งนะครับ อ่าซื้อของนะครับ เหมือนลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือ คนซื้อออกห้าสิบรัฐบาลออกมาอีกห้าสิบนะครับ คือตอนนี้นี่ไม่ใช่ว่าคนไม่อยากซื้อของนะครับ คนเนี่ยนะครับอยากซื้อมากแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับ แต่ถ้าโครงการนี้เข้ามานะครับ อ่าคนอาจจะซื้อของได้ถูกลงนะครับ มันก็ทำให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันดีขึ้นมาบ้าง ก็ยังดีพี่น้อง นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาบอกตรงว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี่มัน มันบ่ได้เรื่องนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ คือมันล้มเหลวพูดง่ายๆคือมันล้มเหลวโครงการไอ้แจกเงินหมื่นที่ผ่านมานี่คือมันไม่ได้กระตุ้นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเอาเงินไปละลายน้ำ คือที่ทำไม่ได้ทำบ่ได้แล้วปุ๊บ ประชาชนก็ออกมาต่อว่าต่อขานก็จำเป็นต้องโอนเงินสดนะครับ โอนเงินสดให้ปุ๊บนะครับ ทีนี้ว่ายังไงพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไปเก็บไว้ บางคนก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบ ก็แล้วแต่ผู้จะไปใช้เนาะนะครับ แต่ว่ามันพูดจริงๆว่ามันไม่กระเตื้องเลยนะครับ มันไม่กระเตื้องเลย คือถ้าผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ รัฐบาลจะเป็นคนกำหนดทิศทางได้นะพี่น้อง กำหนดทิศทางการใช้เงินได้นะครับ ว่า อ่า อยากให้ซื้อของนะครับ อยากให้เงินมันหมุนนะครับ มันก็จะเกิดการหมุนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อยากจะให้ก็คือเอาเนี่ยก็คืออยากจะให้เอาพวกแอปเก่าๆที่เคยใช้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงมาใส่นำนะครับ มันจะเป็นถุงเงินอะไรเนี่ยนะครับ กระเป๋าตังค์หรืออะไรนี่นะครับ มาใช้หน่อยนะครับ ใครจะมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ละนะครับ ผมว่าแอปพลิเคชันที่เขาคิดมาแล้วเนี่ยนะครับ มันใช้เงินลงทุนมหาศาลนะครับ และมันเสถียรแล้วนะครับ ให้เอามาใช้เถอะนะครับ อย่าไปคิดแอปพลิเคชันใหม่ๆขึ้นมาเลยนะครับ การคิดแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมาพี่น้อง มันต้องเฮ็ดล่ะ มันต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินแล้วกว่ามันจะเสถียรพี่น้อง มัน มัน มันต้องใช้เวลาอีกนะครับ แล้วกว่าจะประชาชนจะคุ้นเคยอีกนะครับ หน้าตาของแอปอีกนะครับ อย่าไปเกี่ยง อย่าไปนิ่งกันนะครับว่า แอปนี้ผู้นี้เฮ็ด แอปนั้นผู้นั้นเฮ็ดนะครับ ให้เราคิดแต่ว่าอันไหนที่มันดีกับประเทศ อันไหนที่มันดีกับประชาชนนะครับ เอามาใช้โลดนะครับ อย่าให้มันแบบเป็นเหมือนที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ ใครจะมาเป็นรัฐบาลต้องคิดอะไรใหม่ๆอยู่เหมือนใหม่มาทำ มันก็ใช่อยู่พี่น้อง แต่ว่าไอ้เรื่องแอปพลิเคชันนี่ คือมันใช้เงินลงทุนนะครับ ถ้าจะเอาเงินลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ ไปพัฒนาแอปนะครับ เอาเงินลง เอาเงินตรงนี้นะครับ มาแจกประชาชนเนี่ย มันกระตุ้นเศรษฐกิจจะไม่ดีกว่าเหรอ แม่นบ่ล่ะนะครับ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็เอามาพัฒนาพี่น้อง ประเทศชาติมันสิได้เดินหน้านะครับ อย่ามีสัต อย่า อย่าสิมีแบบว่าอคติต่อกันนะครับ ว่ามึงคิด มึงคิดแล้วกูไม่ทำต่อนะครับ ประเทศไทยมันสิเป็นจั่งซี้ที่ผ่านมานะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ประเทศนี่มัน มันหยุดชะงัก มันถอยตะหลังนะครับ เงินก็สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ไอ้ที่คิดมาแล้วมันดีอยู่แล้ว เราก็ช่วยๆกันเฮ็ดไปนะครับ ประเทศชาติก็สิได้เดินหน้านะครับ พูดถึงว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ย โอ๊ย ผมอยากให้เอามาแรงครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะพี่น้อง มันก็สิได้ต่อลมหายใจนะครับ ทุกคนก็สิได้ลืมตาอ้าปากในช่วงระยะเวลา สามสี่ เดือนที่เป็น เพิ่นเป็นรัฐบาลนี้นะครับ ถึงรัฐบาลจะอายุไม่เยอะนะครับ ตามที่เขาตกลงกันไว้นะ แต่ว่าถ้าทำดีนะครับ แต่ถ้าทำดีนะครับ ประชาชนนะครับ ยังไงเขาก็เลือกนะครับ คือมันบ่จำเป็นหรอกพี่น้องว่ารัฐบาลเนี่ย แต่อยู่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่ว่าอยู่นานๆ แต่ไม่สร้างประโยชน์นี่นะ มันเกิดปัญหานะครับ ถ้ามาอยู่แป๊บเดียวนี่มันสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนนี่ ยังไงเขาก็รักครับ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะพี่น้องเนาะนะครับ ผมก็อยากให้มาไวๆพี่น้องโครงการคนละครึ่งนี่นะครับ ไม่งั้นมันแย่นะครับ ค้าขายตอนนี้มันแย่ ไปถามร้านคงร้านค้าพี่น้อง เขาอยากให้มีโครงการดีๆเข้ามาเบิดล่ะครับ ไอ้พอซะเถอะไอ้ที่แจกเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ไอ้ที่แจกแจกแจกอย่างเดียวนี่นะครับ แจกแล้วให้ประชาชนออกด้วยอย่างเงี้ยผมเห็นนำพี่น้อง อย่างน้อยๆนะครับ การใช้จ่ายประชาชนจะได้คำนึงถึงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันผ่านแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกำหนดทิศทางไหมพี่น้อง กำหนดทิศทางการใช้เงินได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแจกแต่เงินสดนะครับ มันกำหนดทิศทางไม่ได้นะครับ บางคนที่เขาแจกไปนะ ไอ้เงินหมื่นที่ผ่านมานะบางคนก็เป็นคนรวยพี่น้อง แต่ว่าพิสูจน์แล้วเป็นคนจนงงเลยประเทศไทยงงนะครับ เพราะว่ายังไงล่ะ เพราะว่าเขาไม่มีที่ไร่ที่นานะครับ ที่นาเขาที่ไร่เขาโอนให้ลูกหมดแล้วนะครับ เงินนี่เขาก็เอาให้ลูกหมดแล้วนะครับ บางคนนี่บางบ้านมี สี่ห้าคนนะครับ รวยอยู่คนหนึ่งนะครับ สี่คนนั้นเป็นคนจนหมด เขาก็ได้เงินหมื่นเหมือนกันหมดนะครับ เงินเงินเขาเงินก็สี่หมื่นพี่น้อง ไอ้ที่คนจนจริงๆนะครับ ไอ้ที่คนจนจริงๆเนี่ยมันมันก็ไปไม่ถึงนะครับ เพราะรัฐบาลก็สำรวจตกหล่นนะครับ แต่ถ้าโครงการคนละครึ่งมาเถอะครับ จะรวยจนยังไงอ่ะมีสิทธิ์หมดทุกคนครับ แม่นบ่ล่ะรวยจนมีสิทธิ์หมดทุกคนเหมือนที่ผ่านมานะครับ เอาไปเลยนะครับ แจกช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้นี่คือผมเห็นนะพี่น้องนะครับก็ฝากไว้เนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปแล้วก็ทำงานต่อแล้วกันนะครับ หวังว่ามันจะมาโดยเร็วพี่น้อง เพราะว่าประชาชนตอนนี้โอ้ย หนักมากครับ หนักจริงๆนะครับ เรื่องค้าขายนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ